ประกันชั้น3บวกเนี่ยจะเพิ่มความคุ้มครองมาข้อหนึ่งนั่นก็คือจะคุ้มครองรถเราในกรณีที่รถชนรถหรือว่ารถชนยานพาหนะทางบกและมีคู่กรณีนะครับข้อนี้คือปัจจัยสำคัญของประกันชั้น3บวกเลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับประกันรถยนต์ที่ไหนดีกันอีกแล้วนะครับหวังว่ายังคงไม่เบื่อกันก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้มีอธิบายเกี่ยวกับประกันชั้น2บวกไปวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับประกันรถอีกชั้นหนึ่งนะครับที่ราคาถูกแล้วก็มีความคุ้มครองรถเราให้ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุที่หลายๆคนก็อาจจะมองข้ามไปหรือว่าอาจจะยังรู้จักมันไม่ดีพอนั่นก็คือประกันชั้น3บวกนั่นเองครับซึ่งวันนี้ครับก็จะเหมือนเดิมเลยวันนี้จะมาตอบทุกคำถามทุกแง่มุมของประกันชั้น3บวกเลยนะครับรับรองว่าดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยจะรู้จักประกันชั้น3บวกได้อีกเยอะเลยแล้วก็อาจจะประหยัดเงินให้ทุกๆคนได้อีกหลายพันบาทเลยนะครับโอเคครับงั้นผมมาไล่ลำดับกันอีกครั้งหนึ่งนะครับการเรียงความคุ้มครองจากมากไปน้อยก็จะเรียงจากชั้น1นะครับ2บวก3บวกชั้น2แล้วก็ชั้น3นะครับจะสังเกตว่าประกันชั้น3บวกเนี่ยเป็นรองแค่ประกันชั้น1กับประกันชั้น2บวกเท่านั้นเองนะครับ
Okay.
ส่วนประกันชั้น3เนี่ยก็จะเป็นประกันที่มีความคุ้มครองน้อยที่สุดเลยนะครับโดยประกันชั้น3บวกเนี่ยความคุ้มครองของเขาก็จะมี3ข้อง่ายๆเหมือนกันครับข้อแรกก็คือคุ้มครองคนนะครับคนนอกรถคนในรถกรณีพิการหรือเสียชีวิตค่ารักษาพยาบาลกรณีที่คนบาดเจ็บจากอุบัติเหตุที่เกิดจากรถข้อ2ก็คือความคุ้มครองทรัพย์สินบุคคลภายนอกหรือว่าคุ้มครองของของคนอื่นนะครับกรณีที่เราไปทำของของคนอื่นเสียหายไม่ว่าจะเป็นรถของคนอื่นไม่ว่าจะเป็นบ้านของคนอื่นหรือว่าทรัพย์สินอะไรก็ตามของคนอื่นเสียหายจากที่เราไปชนประกัน3บวกก็จะคุ้มครองเหมือนกันนะครับส่วนข้อ3ครับความคุ้มครองข้อ3เนี่ยเป็นตัวทำให้ประกันชั้น3บวกเนี่ยแตกต่างจากประกันชั้นอื่นๆนั่นเองนะครับซึ่งข้อ3เนี่ยจะเป็นความคุ้มครองรถของเราครับประกันชั้น3บวกเนี่ยจะคุ้มครองรถของเราในกรณีเดียวเลยก็คือกรณีที่รถเรานะครับชนกับรถหรือว่ายานพาหนะทางบกนั่นเองแล้วก็มีคู่กรณีที่สามารถระบุตัวได้นะครับอันนี้คือกรณีเดียวเลยนะครับที่ประกันชั้น3บวกจะคุ้มครองรถหายไฟไหม้ประกันชั้น3บวกก็ไม่คุ้มครองนะครับ
Okay.
ครับทีนี้ผมก็จะมาขยายความชัดเจนของประกันชั้น3บวกให้ทุกคนได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับโดยเอาไปเปรียบเทียบกับประกันชั้นอื่นๆดูนะครับโดยที่ถ้าเกิดว่าประกันชั้น3บวกนะครับเทียบกับประกันชั้น1ความแตกต่างก็คือประกันชั้น1เนี่ยก็จะคุ้มครองทุกๆอย่างคุ้มครองทุกกรณีเลยนะครับไม่ว่ารถเราจะชนกับอะไรเราจะซ่อมรถเราได้ในทุกกรณีแต่ประกันชั้น3เนี่ยจะแตกต่างจากประกันชั้น1ตรงที่ความคุ้มครองของรถเราข้อเดียวนะครับความคุ้มครองคนหรือว่าความคุ้มครองทรัพย์สินของบุคคลอื่นเนี่ยประกันชั้น3บวกก็มีเหมือนกันเหมือนกับประกันชั้น1นะครับแต่ที่แตกต่างกันคือความคุ้มครองของรถเรานะครับประกันชั้น3จะซ่อมรถเราในกรณีเดียวเลยก็คือกรณีที่รถชนรถนะครับหรือรถชนกับยานพาหนะทางบกและมีคู่กรณี สามารถระบุคู่กรณีได้นะครับถ้าเป็นการไปชนต้นไม้ชนเสาไฟชนฟุตบาทประกันชั้น3บวกจะไม่คุ้มครองเลยนะครับในกรณีที่เราขับรถไปชนคนประกันชั้น3บวกก็ยังคุ้มครองคนคนนั้นจ่ายค่ารักษาพยาบาลจ่ายค่าชดเชยอยู่นะครับเพียงแต่จะไม่ซ่อมรถเราจะซ่อมรถเราแค่รถชนรถเท่านั้นหรือว่ารถชนกับยานพาหนะทางบกนะครับนี่คือความต่างของประกันชั้น3บวกแล้วก็ประกันชั้น1ครับผมครับทีนี้อีกคำถามหนึ่งครับประกันชั้น3บวกกับประกันชั้น3ต่างกันยังไงจะว่าต่างกันมากก็มากนะครับแต่ว่าถ้าจะว่าต่างกันน้อยก็ได้เหมือนกันนะครับคือประกันชั้น3เนี่ยจะไม่คุ้มครองรถเราเลยสักกรณีเดียวก็คือไม่ว่ากรณีใดๆไม่ว่าจะชนกับอะไรประกันชั้น3จะไม่คุ้มครองรถเราเลยนะครับคุ้มครองเฉพาะคนคุ้มครองเฉพาะทรัพย์สินบุคคลภายนอกรถคนอื่นทรัพย์สินคนอื่นนะครับแต่ถ้าเป็นประกันชั้น3บวกเนี่ยจะเพิ่มความคุ้มครองมาข้อหนึ่งนั่นก็คือจะคุ้มครองรถเราในกรณีที่รถชนรถหรือว่ารถชนยานพาหนะทางบกและมีคู่กรณีนะครับข้อนี้คือปัจจัยสำคัญของประกันชั้น3บวกเลยครับคือคุ้มครองรถเราเนี่ยกรณีเดียวเลยคือกรณีรถชนรถรถชนยานพาหนะทางบกนะครับซึ่งจริงๆความต่างเพียงข้อเดียวตรงนี้ครับก็ทำให้ประกันชั้น3บวกกับประกันชั้น3เนี่ยราคาห่างกันไกลเลยนะครับซึ่งราคาเฉลี่ยของประกันชั้น3บวกเนี่ยจะอยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 บาทนะครับส่วนประกันชั้น3เนี่ยราคาเฉลี่ยโดยประมาณเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับซึ่งประกันชั้น3บวกนะครับก็จะเหมาะกับรถที่ไม่เสี่ยงต่อการสูญหายครับคือเรามีที่จอดรถอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับและเราก็ไม่ได้ไปจอดรถในที่ที่เสี่ยงหายมากๆนะครับและคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ควรจะมีก่อนที่จะทำประกันชั้น3บวกนะครับก็คือเจ้าของรถต้องสำรวจพฤติกรรมตัวเองครับว่าไม่ใช่คนที่ขับรถชนกำแพงชนฟุตบาทชนอะไรที่ไม่ใช่รถบ่อยๆเพราะว่า3บวกมีคุ้มครองข้อเดียวคือรถชนรถนะครับถ้าหากว่าอยากจะมีประกันไว้คุ้มครองเหตุการณ์ไม่คาดคิดที่เกิดบนท้องถนนแล้วก็ถ้าหากทุกๆคนมีคุณสมบัติประมาณนี้นะครับไม่ได้จอดรถในที่เสี่ยงไม่ได้เสี่ยงต่อรถสูญหายแล้วก็ไม่ได้ชนแบบไม่มีคู่กรณีบ่อยๆไม่ได้ชนฟุตบาทชนถอยชนกำแพงบ่อยๆนะครับประกันชั้น3บวกเนี่ยก็จะช่วย save ค่าใช้จ่ายของทุกๆคนเนี่ยไปได้อีกหลายพันบาทเลยครับสุดท้ายครับเพื่อให้ตรงกับคอนเซปต์ประกันรถยนต์ที่ไหนดีนะครับประกันชั้น3บวกทำที่ไหนดีคำตอบนี้คนที่ดูคลิปของประกันชั้น2บวกมาก็จะคล้ายๆกันนะครับซึ่งประกันชั้น2บวกกับ3บวกเนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ยไม่ได้มีราคาต่างกันมากถึงหลัก 5,000 6,000 นะครับจะต่างกันแค่หลัก 1,000 ถึง 2,000 เท่านั้นเองนะครับก็อยากจะให้เลือกทำประกันชั้น2บวก3บวกเนี่ยกับบริษัทดีๆมีชื่อเสียงดีๆนะครับบริการดีๆเป็นบริษัทที่ไว้ใจได้จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในเรื่องของการเคลมทีหลังนะครับเพราะอย่างที่บอกประกันชั้น2บวก3บวกเนี่ยมีเงื่อนไขในการที่จะคุ้มครองรถเรานะครับต้องเป็นรถชนรถเท่านั้นไม่ได้เหมือนประกันชั้น1ที่ครอบคลุมทุกกรณีถ้าหากไปเจอบริษัทประกันที่เล่นแง่ไม่ซื่อสัตย์ไม่ยอมจ่ายนะครับก็อาจจะปวดหัวเปล่าๆยอมจ่ายเงินเพิ่มอีกสัก 1,000 ถึง 2,000 เพื่อความสะดวกสบายดีกว่าครับครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าทุกๆคนน่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับประกันชั้น3บวกไปเพิ่มไม่มากก็น้อยนะครับยังไงหวังอยู่เสมอครับว่าคลิปที่เราทำนะครับเวลาทุกๆคนเข้ามาดูแล้วก็จะได้ความรู้กลับไปนะครับแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนในการเลือกซื้อประกันรถยนต์ที่เหมาะกับตัวเอง save ค่าใช้จ่ายของทุกๆคนได้นะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่ครับ